เอาสวัสดีนะเจ้าวัยรุ่นทุกท่านโอ้โหเป็นไงตึงแนวตึงแนวตึงแนวไหมโอ้โหเมื่อคืนเนี่ยนะต้องบอกว่าเป็นแมตช์ที่ สุดมันโคตรโคตรแบบมันแบบมัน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 ห้าดาวนะใครที่ตื่นมาดูนี่ต้องบอกว่าโอ้โหสุดยอดจริงๆนะสำหรับ อินเตอร์มิลานเป็นไงงูใหญ่ทีเด็ดในบ้านนะฮะเฮียบอกแล้วว่า จนแล้วจนรอดเนี่ยก็พิชิตบาร์เซโลนาไปได้นะโอ้โหเกมสุดมันมากอินเตอร์นี่ขึ้นนำก่อนตามฟอร์มเลยนะเออแล้วก็ยิงกันเยอะด้วยเหมือนที่เฮียชี้โพรงไว้นะเมื่อวานเนี่ยบอกไปสองอย่างใครนะที่ ตามกันมาก็น่าจะยิ้มนะ ทั้งยิ้มน้อยหรือว่ายิ้มใหญ่นะลองมาบอกกันหน่อยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าใครเมื่อวานเนี่ยไปอินเตอร์มิลานแล้วสมหวังกันบ้างนะจ๊ะก็เอาชนะบาร์เซโลนาไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสามนะจ๊ะต้องไปลุ้นกันถึงในช่วงต่อเวลาพิเศษเลยสุดท้ายก็เป็นอินเตอร์นะต้องบอกว่าโอ้โหเป็นทีมที่อ่า ยังไงดีล่ะอยู่นอกสายตาก็ว่าได้นะต้นฤดูกาลเนี่ยเรามาถามกันว่าใครจะเข้าชิง ยู ซี แอล เนี่ยร้อยทั้งร้อยไม่มีใครบอกอินเตอร์หรอกนะจ๊ะแต่สุดท้ายเข้ารอบไปแบบสง่างามสุดเก๋าเลยทีเดียวนะอ่ะก็คืนนี้มาลุ้นอีกหนึ่งทีมว่าใครจะเข้าไปชิงกับอินเตอร์นะก็ยังคงอยู่กันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะจ๊ะ ปารีสแซงต์แชร์กแมงจะเปิดพาร์คเดอแปรงเจอกับอาร์เซนอลนะจ๊ะที่อ่าเลกแรกเนี่ย ปารีสบุกไปชนะมาก่อนนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ที่เอมิเรตเลยนะวันนี้อาร์เซนอลที่กระท่อนกระแท่นพอสมควรก็จะเจอกับ ปารีสอีกหนึ่งนัดนะฮะอ่ะตีสองอย่าลืมตั้งนาฬิกาปลุกกันนะมาดู head to head กันก่อนนะอ่าทั้งหมดเนี่ยเคยเจอกันหกนัดนะอาร์เซนอลชนะสามเสมอกันสองปารีสเนี่ยเพิ่งชนะเพียงหนึ่งนัดก็คือนัดที่แล้วเท่านั้นเองนะดูแรงลมนะดูอะไรต่างๆทางซ้ายมือเนี่ยก็ต้องบอกว่า เอ่อแทบจะเท่ากันทุกเทอร์โมมิเตอร์เลยนะเออก็ไหลเข้าเจ้าบ้านนิดๆจี๊ดๆนะตามโมเมนตัม นะ อ่ะอันนี้ก็เป็นผลจากนัดที่ผ่านมานะอุสมานเดมเบเล่เป็นคนทำประตูชัยตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะ ก็ไปดูฟอร์มห้านัดหลังสุดกันก่อนนะ ปารีสเนี่ยอ่าชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะแต่ต้องบอกนิดนึงว่า เราจะไปเอาสถิติฟอร์มของปารีสเนี่ยมาใช้นะตอนนี้ไม่ได้แล้วโดยเฉพาะในลีกเอิงนะเพราะพวกเขาได้แชมป์ไปแล้ว ตอนนี้เนี่ยที่เตะกันอยู่ก็คือเหมือนนัดตกค้างนั่นแหละนะไม่มีผลอะไรแล้วเพราะฉะนั้นโจทย์เดียวของปารีสเวลาเตะเกมลีกนะที่ผ่านๆมาเนี่ยพวกเขามีโอกาสได้พักตัวนะเอออันนี้อันนี้จำไว้วิเคราะห์นะส่วนอาร์เซนอลเนี่ยก็เช่นกันเพราะว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกนี่ยกให้ลิเวอร์พูลไปแล้วนะก็ฟอร์มห้านัดหลังสุดครับ ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะเพิ่งจะโอ้โหแพ้บอลมัดคาบ้านมาหนึ่งประตูต่อสองนะก็ อ่ะประมาณนี้แล้วกันคือปารีสเนี่ยแมตช์ที่ผ่านมาเฮียได้ดูอยู่ก็คือพักตัวกันพอสมควรเลยในเกมที่บุกไปพ่ายสตาร์บวก ส่วนอาร์เซนอลเนี่ย พลิกล็อกเหมือนกันอาร์เตต้าจัดเต็มชุดใหญ่ทัพใหญ่เลยมาเจอกับบอร์นมัธแล้วก็พ่ายไปเพราะฉะนั้น วันนี้ในเรื่องของสภาพร่างกายอาร์เซนอลเป็นรองอย่างแน่นอนเพราะว่าขนผู้เล่นชุดใหญ่ลงในเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนปารีสเนี่ยพักนะจ๊ะอ่ะมาดูความพร้อมกันบ้างนะอ่ะขอยืมจากนี้แล้วกันแซมสปอร์ตเนี่ย ก็บอกว่าเปแอสเชของหลุยส์เอลิเก้เนี่ยได้รับข่าวดีนะเมื่ออุสมานเดมเบเล่ที่เจ็บ hamstring เนี่ยกลับมาจากนัดแรกก็จริงๆไหวอยู่แล้วแหละนะเพราะเป็นตัวทีเด็ดของปารีสในชั่วโมงนี้จริงๆนะฮะขณะที่คุยชาควารัสเกเลียเนี่ยโอ้โหดูแต่ละชื่อนะเดซิเรดูเอดาวรุ่งที่กำลังฟอร์มฮอตเลยนะแล้วก็ลีคังอินด้วย นะตอนยังไม่ชัวร์นะตอนนี้ยังต้องรอเช็คความฟิตกันอยู่แดนกลางนี่โอ้โหมหาโหดเลยนะวิตินยาฟาเบียนรุยชาวเนเวสก็พร้อมลงสนามทุกคนนะจ๊ะส่วนอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าจะได้โทมัสปาเตพ้นโทษแบนกลับมาจากนัดแรกนะแล้วก็จะมีพวกเดแคนไรท์มาตินโอเดกาดเหมือนเดิม ส่วนคนที่พลาดลงสนามเนี่ยโอ้โหมีเยอะกว่านะ มีเยอะกว่าปารีสเยอะก็มีไล่มาเลยเนี่ยก็คือกาเบรียลเคซุสไคฮาแวตจอร์จินโยกาเบรียลมากันเยสแล้วก็ ทาเคโรโทมิยาสึนะแต่ว่าก็มีลุ้นพวกเจอเรนทิมเบอร์ริคาโดคาลาฟิออรี่ที่ได้กลับมาซ้อมกับทีมแล้วแต่ว่ารอเช็คฟิตกันนิดหนึ่งนะจ๊ะก็สิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละนะเดี๋ยวเฮียซูมให้ดู นะ ฝั่ง ปารีสเองเนี่ยก็จัดเต็มนะพวกดอนนารุมมาฮาคิมี่มาควินยอสนะ หลายๆตัวจัดทัพเหมือนนัดแรกอย่างแน่นอนจัดเต็มอ่ะนะมีเท่าไหร่ใส่ให้สุดเพราะวันนี้ปารีสเล่นในบ้านของตัวเองอีกก้าวเดียวนะพวกเขาจะเข้าชิงนะปารีสเนี่ย ถ้าเฮียจำไม่ผิด ยังไม่เคยเข้าชิงเลยไม่ต้องพูดถึงเรื่องได้แชมป์ ยู ซี แอล ยังไม่เคยเข้าชิงเลยนะส่วนอาร์เซนอลเคยแล้วแต่ก็ยังไม่ได้นะก็ จัดทัพกันประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวไปว่ากันในวิเคราะห์กันเลยแล้วกันเข้าวิเคราะห์เลยก็อย่างที่เฮียเกริ่นมาเมื่อสักครู่เลยแรงจูงใจของปารีสเนี่ยมีไม่น้อยไปกว่าอาร์เซนอลนะจ๊ะเพราะว่าพวกเขายังไม่เคยได้แชมป์เงินทุนเงินอะไรที่ลงทุนไปกับทีมเนี่ยนะ ของประธานของเปแอสเชเองเนี่ย จุดหนึ่งก็คือการอยากจะประสบความสำเร็จในถ้วยยุโรปใบนี้ให้ได้สักทีเนี่ยแหละนะเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเขาสถานการณ์ได้เปรียบสุดๆประตูได้เสียเป็น เรียกว่าไงดีผลจากนัดแรกเออ ก็ยังคงได้เปรียบอยู่เฮียเนี่ยนะอยากจะชี้ให้พวกแกได้เห็นนะว่า ขุมกำลังของปารีสเนี่ยเหนือกว่าอาร์เซนอลจริงๆนะอันนี้คือสิบเอ็ดตัวจริงนะจากนัดที่ผ่านมาประมาณนี้แล้วก็ทุกคนของปารีสเนี่ยยังพร้อมลงสนามกันหมดอันนี้คือสิบเอ็ดตัวจริงนะอ่าแล้วมาดูสำรองจ้ะ โอ้โห ลูกัสเอนองเดสนะอีคังอินแซเอเมรี่กอนซาโลลามอสแบลลี่บาโคล่าคือ ขยับไปดูกับฝั่งอาร์เซนอลเนี่ย นะ สำรองสู้ไม่ได้จริงๆเป็นรองแบบอย่างชัดเจนเลยสำหรับอาร์เซนอลนะ แล้วก็สิบเอ็ดตัวจริงด้วย วันนี้เนี่ยผู้เล่นบาดเจ็บเยอะเหลือเกิน นะ ก็ สถานการณ์ทุกอย่างเข้าทางปารีสทั้งหมดนะก็ ไม่รู้สิความรู้สึกนะตอนนี้เนี่ยนั่งชานถามถึงสหายจากไซบีเรียนะจากขั้วโลกใต้ขั้วโลกเหนือเนี่ยบอกพร้อมกันหมดนะทุกเทอร์โมมิเตอร์แรงลมอะไรต่างๆบอกกันหมดว่าคืนนี้ฮะน่าจะเป็นคืนของปารีสแซงต์แชร์กแมง ส่วนอีกช่องทางนะใครที่อยากจะไปทาง แยกทางต่าง เฮียว่าน่าจะซัดกันประมาณสามเม็ดอืมนะน่าจะไม่เกินนี้นะเพราะว่าวันนี้เนี่ยปารีสน่าจะมารัดกุมพอสมควร หรือไม่อาร์เซนอลอาจจะทำได้สักประตูนึงอะไรแบบนี้ถ้าผลเสมอจากเกมนี้ก็ยังคงเป็นปารีสนะที่ได้เข้ารอบนะอืม ก็ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากมายแล้วนะฮะ แรงจูงใจอะไรต่างๆวันนี้ปารีสเล่นในบ้านเล่นที่ฝรั่งเศสก็น่าจะไม่พลาดนะอาร์เซนอลก็รอไปก่อนอีกสักปีนึงแล้วกันเพราะฉะนั้นวันนี้ฟันธงจะ ปารีสมีดีอย่างแน่นอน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  ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะจ๊ะใครที่ชอบการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้อย่าลืมกดหัวใจกด follow เป็นกำลังใจให้กันและตอนนี้มีกิจกรรมแจกเสื้อฟุตบอลอยู่ด้วยเข้าไปลุ้นกันได้ที่หน้าโปรไฟล์นะจ๊ะ